นโยบายการพัฒนาฝีมือแรงงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มีการครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นกำลังแรงงานของชาติไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรงงานที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงาน แรงงานที่อยู่ในสถานประกอบการอยู่แล้ว ผู้ถูกเลิกจ้างว่างงาน รวมถึงกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มเป้าหมายเฉพาะ ซึ่งก็คือแรงงานนอกระบบ ผู้สูงอายุและก็ผู้พิการสำหรับการฝึกอบรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ให้กับกลุ่มคนพิการและผู้ดูแลคนพิการที่ตำบลสมสะอาด ก็เกิดจากแนวคิดที่ว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับนโยบายประชารัฐ ที่เกิดการประสานความร่วมมือระหว่าง สาม ภาคส่วนก็คือชุมชน ภาคราชการคือศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์ ภาคเอกชนก็คือบริษัทน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์เราก็มาร่วมกันคิดว่าจะทำอย่างไรให้คนพิการและผู้ดูแลคนพิการ มีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้ แล้วก็พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ก็มามองที่ว่าทำอย่างไรให้เขาสามารถพึ่งตนเองได้โดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น ซึ่งก็คือถั่วและกล้วยนำมาแปรรูป ทางศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์เองก็ไปจัดการฝึกอบรมในหลักสูตรการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรให้จำนวน สามสิบ ชั่วโมง หลังจากนั้นบริษัทน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์ก็ได้เข้ามาต่อยอดในการทำบรรจุภัณฑ์เพื่อนำออกสู่ตลาดต่อไปค่ะ
ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ดีใจที่ได้มาเฮ็ดกิจกรรมนี้ครับ
มื้อนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไปฝึกอยู่เดือนธันวาเนาะได้ไปฝึกอาชีพ พอดีมีบริษัทน้ำตาลมิตรผลร่วมกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเพิ่นได้มาอบรมอาชีพให้ แม่ก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปอบรมนำเพิ่นถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ถ้าถ้าถ้าเราอั่นดูแลแต่คนพิการ เราบ่มีอาชีพเสริมเราก็อยู่บ่รอด
ที่ผ่านมากลุ่มมิตรผลได้ดำเนินการธุรกิจโดยมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับนโยบาย ความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งทางบริษัทน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์จำกัดได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์ในการฝึกอบรมให้กับกลุ่มคนพิการตำบลสมสะอาด ในหลักสูตรการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งมีผลิตภัณฑ์จากกล้วยและถั่ว เป็นวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ โดยบริษัทน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์จำกัดได้สนับสนุนกลุ่มเป้าหมาย การบรรจุภัณฑ์ และการส่งเสริมการตลาด เพื่อให้กลุ่มดังกล่าวประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน ในอนาคตอันใกล้นี้ทางบริษัทน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์จำกัด จะช่วยสนับสนุนเพิ่มช่องทางการตลาด โดยเปิดศูนย์จำหน่ายสินค้าชุมชน หน้าบริษัทน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์จำกัด ทางกลุ่มมิตรผลยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป
มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ด้วยนโยบายประชารัฐ โดยศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์